หมดปัญหาเรื่องแมลงวันตอม เวลาเราตากปลาด้วยวิธีง่ายๆ จะทำยังไงเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลักมีเคล็ดลับง่ายๆมาแนะนำนะคะ วิธีที่ทำให้แมลงวันไม่มาตอมเวลาเราตากปลานะคะ นี่เลยค่ะ ลักใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราก็เทน้ำมันพืชลงภาชนะค่ะ ใส่ถ้วยใส่แก้วใส่อะไรก็ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เราทาน้ำมันพืชนะคะ ลงไปที่ตัวปลาเลยค่ะ ทาลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทาให้ทั่วหมดทุกตัวเลยนะคะ เราจะทาด้านเดียวนะคะ ไม่ต้องกลับด้านมาทาค่ะ ทาด้านเดียวก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะทำแบบนี้แมลงวันจะไม่มาตอมเลยนะคะ เพราะว่าเขากลัวเวลามันมาตอมแล้วมันจะติดที่ปีกเขาอะค่ะ เขาบินไม่ได้ วิธีนี้สามารถใช้ได้กับหมูกับเนื้อได้หมดเลยนะคะ ที่เราทำแดดเดียวนะคะ ที่เราตากแดดใช้ทาได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นเฉพาะปลาอย่างเดียวค่ะ การที่เรานำน้ำมันพืชมาทาที่ตัวปลานะคะ เวลาเราทำปลาแดดเดียวค่ะ เนื้อปลาจะนิ่มนะคะ ไม่แข็งเวลาไปทอดนะคะ เพราะว่ามันมีตัวน้ำมันซึมเข้าไปในตัวปลานะคะ ทอดแล้วนิ่มมากอร่อยมากเลยค่ะ พยายามทาให้ครบหมดทุกตัวนะคะ ของเราเป็นปลาตัวเล็กค่ะ ต้องใช้เวลาทานานหน่อย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาไปตากแดดกันค่ะ วันนี้แดดแรงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะตากแดดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะมีแมลงวันตอมไหม เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงค่ะ ลักย้ายขึ้นมาแขวนนะคะ เพราะเดี๋ยวแมวมากินค่ะ นี่นะคะ พิสูจน์ให้ดูเลยว่าไม่มีแมลงวันตอมเลยนะคะ วิธีนี้ใช้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีมากวนใจเลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ